ถามไต่จ้อมอาจารย์ถาม
7 ถึง 8 โล
อาจารย์ถามไต่จ้อมเลยว่า พอมีลูกแล้วว่าใช้ปุ๋ยอะไร ใช้ยังไง
อ่า
เออเขาจะได้มีความมั่นใจกันไงว่าโอเคเลยปุ๋ยตัวเนี้ยมันยังไง
นี่เราก็ฟัน
ครับ
เออ
ธงไม่ได้นะ
อืม
น้องก็ฟันธงไม่ได้อาจจะเป็น
เออ
คือ
จังหวะเดี๋ยวไปใส่แล้วก็เราบอกนี่เราไปใส่ลวงเราก็
เราที่เราผ่านมาที่เรา
อันนี้มันสูตรของเรา
เออ
ใช้เนี่ยใช้ในระยะ1
เอง
ปีที่ผ่านมาเรามานะเราใช้ปุ๋ยนี่เราก็ใช้ตาม
เออ
step ที่ว่าพี่ไก่บอกอาจารย์สอนเนี่ย
ไปตามที่ไก่บอก
ครับ
เออ
เราก็ใส่ตาม step ไปเรื่อยไปเรื่อยนะ
ไอ้กำปั่นอ่ะพอมันขึ้นหางแย่น้องใส่
เออ
เรา
เป็นประมาณเท่านี้เลย
ไม่ใช่ว่าเราจะใส่เกินไปน้อยไปเราก็ใส่ดูปริมาณต้น
เออ
ต้นขนาดนี้เราสมควรใส่เท่าไหร่งั้นนะ
อย่างของไต่จ้อมนี่จะใส่ประมาณเท่าไหร่ที่ไต่จ้อมใส่
น่าจะอยู่ประมาณสัก3 โลนะ
3 โล
2 โล 3 โลนั่นนะคือว่าเราดูตามโครงสร้างต้น
อ่า
อืมอีตอนที่มันมีลูกเนาะ
ช่วงตอนมีลูกใช่ไหมครับ
เออใช่ คือว่าเราต้องใส่ให้บำรุงลูกด้วยไง
อ่า
คืออย่างน้อยเราก็ต้องใส่ให้เขา
อืม
ได้เต็มที่
ครับ
อืม
ใส่น้อยแล้วมันก็ได้
ลูกเล็ก
ลูกเล็ก
มันไม่งงอ่ะมันใส่
อืม
อืม
ต่อเนื่องไงทุเรียนมันไปสวน
คือเราก็ใส่ให้มันความเหมาะสมแล้วเราก็มาสังเกตดูใบทีว่า ถ้าว่าใบมัน เหมือนกับว่ารับธาตุอาหารน้อยอีก
ครับ
15 วันหรือ20 วันแล้วก็เพิ่มอีกหน่อย
อีตอนมีดอกไต่จ้อมใส่ไหมปุ๋ยอะ
นู่นเขาโค่นใส่ช่วง
ใส่ไหมอี
มีดอกอ่ะ
ไหม
ตอนมีดอกใส่ไหม
อืม
ไม่ใส่หรอก
อ่า
อีตอนมีดอกไม่ได้ใส่ใช่ไหม
อืม
มาใส่ช่วงตอนขนาดเท่า
ใส่ใส่ ใส่ก่อนมี แล้วอีตอนมีดอกใส่อะไรมากไม่ได้ใส่เลย
อ่าใช่
ฮะ
พอลูกเท่าไข่ไก่ปั๊บเนี่ย
อีตอนมีดอกไม่ได้ใส่เลย
ไอตอนมีดอกอะพี่ก็เราใส่กัน
เราเริ่ม speed ก็ คืออัดไอ้สีส้ม
จนมันมีดอกช่วงดอกบ้านอะไรเราไม่ใส่เลยนะ
ตัวเนี้ย
เออ
เออ
เราต้องอัดเขาหน่อย
ตอนช่วงที่ว่าดอกเล็กๆเราใส่นะดอก
คือว่าเนี่ย
เออ
เล็กๆจนกระทั่งดอกบานน่ะเราจะใส่ทิ้งระยะสักพักเลยแล้วเราก็
มันเหมือนกับว่า เขาได้เริ่มขยายด้วย
เล่งทางใบ
ครับ
เออ
นะ
ทาง
เออ
ขยายแล้วอย่างหนึ่ง
ใบเพิ่มกิ่งเราทางใบ
พวก
อืม
แล้วพอมันเป็นหางแย่มันร่วงหมดแล้วสักหัวไม่ตีน
งวงพวกอะไรพวกเนี้ย มันคั่วมันก็เหนียว
ครับ
เนี่ยนะ
น่ะไม่ถึงกำปั้นน่ะหัวไม่ตีนน่ะเราก็ใจร้อนแล้วก็อ่อยไปหน่อยๆ
แล้วเข้าอาจารย์ ไอ ตอนแต่งอ่ะ
เออ
พออีกสัก
มันแต่งไม่ถูกคือเสียดาย
อาทิตย์หรือ10 วันน่ะ
อืม
ว่ากันง่ายๆอันนี้ก็สวยอันนี้ก็
พี่มันจะขึ้นเขาก็ไข่ไก่เราอัดนะ
อ่า
สวย
ถูกต้องไหมน่ะ
อืม
เอ๊ะจะเอายังไงดี
ถูก
จริงไหม
ต้อง
จริง
ว่าให้มันเรียงไปแถวอะ
เนี่ยเราทำแบบเนี้ย
แต่เอาอย่างนั้นอ่ะ
เออ
เราไม่ใช่ให้เขาอดนะ
ไอ้จะไว้ลูกคู่
ใช่ไม่ได้ให้อด
ลองไว้ลูกคู่เอาก็ใหญ่เกินอีก
แต่ถ้ามัน จะเป็นดอกอะถ้าเรา
อ่า
มันใหญ่ตรงที่ว่าพอใหญ่แล้วมันเราไอ้นี่ไม่ได้อย่างเงี้ย
ใส่มากไปเราก็กลัวดอกมันจะหลวงเพราะว่าเขาบอกว่า
ครับ
มันดูแลลำบาก
ห้ามใส่ตอนดอกบาน
เออ
ทีนี้